ท่าน มาจากทางนี้เหรอท่านมุนี
เห็นผู้หญิงวิ่งมาทางนี้หรือเปล่ามุนีอืม
อืม
ไม่เห็น
อ่ะ
ทำไมอ่ะ
อ่ะเออ
นางเป็นแม่มด
อ่ะ
เมื่อคืนนางให้เราดื่มเหล้าและทำให้เราหมดสติ
พอเช้ามาเราก็นั่งขโมยทรัพย์สินเราไป
โดยไร้เหตุผลเหรอ
ท่านมุนี เรา พานางไปวารัณสี เพื่อเสพสมเนี่ย
อืม
นางช่วยลดทอนภาระของเจ้า เจ้ายังจะเอาภาระจากนางอีกเหรอ
ความสวยของนางปล้นเราไม่งั้นคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้แน่
สวยจริงๆนางสวยมาก
และตอนนี้นางยังคงปล้นเจ้าอยู่
อ่ะ
ฮะ
อ่ะอืม
นางเคยปล้นเจ้ามาแล้วในอดีต และยังปล้นเจ้าในปัจจุบันด้วย บอกข้าหน่อยสิ เจ้าคิดว่ายังไง นางห่วงเรื่องของเจ้ามากเท่าที่ เจ้าห่วงเรื่องของนางหรือเปล่าล่ะ
นางจะห่วงพวกเราทำไม
แล้วเจ้าจะห่วงนางทำไม นางปล้นเจ้า นั่นเป็นเรื่องอดีต เจ้าจับนางและลงโทษนาง นั่นเป็นเรื่องอนาคต แต่ว่าปัจจุบัน กำลังอยู่กับพวกเจ้าแล้วในตอนนี้ เจ้ากำลังแบกภาระจากอดีต และพยายามจะเปลี่ยนอนาคตที่ ไม่อาจคาดเดาได้ เจ้ากำลังสูญเสียปัจจุบันไปนะ
อืมมันก็จริง แล้วถ้าเราอยู่กับปัจจุบันล่ะ
เจ้าก็เจอค้นพบตัวเอง เจ้าจะเข้าใจว่า สิ่งที่ทำให้เจ้าเจ็บปวดนั้น คืออะไร
ท่านก็พบตัวเองได้เหรอ
ถ้าค้นพบตัวเองแล้วจะเป็นยังไงอะ
เอาขลุ่ยของเจ้ามาสิ ข้าเป่าขลุ่ยมานานหลายปี จนข้าช่ำชองมากกว่าแต่ก่อน ข้าได้ค้นพบความเป็นตัวเอง ถ้าเจ้าอยากเป่าขลุ่ยให้ไพเราะ จงอย่าได้ เพ่งสมาธิไปที่ขลุ่ย แต่จงเพ่งสมาธิมาที่ตัวเอง แล้วเจ้าจะเป่าขลุ่ยได้น่าฟังยิ่งนัก
เดี๋ยว นี่ท่านสอนให้ข้าเป่าขลุ่ย แบบท่านเป่าจะได้ไหม ข้าจะได้ค้นพบตัวเอง ข้าขอเป็นศิษย์ของท่านได้ไหม
แต่ข้าก็จะ ขโมยอัตตาของเจ้า
อ๋อ อืม